กองพัฒนานักศึกษาและกองกายภาพและสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยแม่โจ้ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่จัดโครงการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุให้กับนักศึกษาและบุคลากรจำนวนกว่า 1,000 คนเพื่อเป็นการฝึกอบรมเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจและจัดนิทรรศการสาธิตการขับขี่ในสถานการณ์ต่างๆในการขับขี่จักรยานยนต์อย่างปลอดภัยช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุเป็นการส่งเสริมสร้างวัฒนธรรมการขับขี่ภายในมหาวิทยาลัยได้อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นรูปธรรม มหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดงานแสดงกตเวทิตาจิตผู้เกษียณอายุราชการประจำปี 2567 กตเวทิตาจิตร้อยดวงใจสานสายใยชาวแม่โจ้เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณและตระหนักถึงความสำคัญความเสียสละของบุคลากรทุกท่านและร่วมน้อมคารวะต่อผู้อาวุโสที่ครบวาระเกษียณอายุผู้สร้างคุณูปการต่อองค์กรและสังคมพร้อมทั้งมอบโล่ประกาศเกียรติคุณซึ่งปีนี้มีผู้เกษียณอายุได้แก่ข้าราชการจำนวน 4 ท่านลูกจ้างประจำ 2 ท่านพนักงานมหาวิทยาลัย 22 ท่านและพนักงานส่วนงาน 3 ท่านรวม 31 ท่านซึ่งมีบุคลากรในสังกัดของแต่ละหน่วยงานมาร่วมแสดงกตเวทิตาจิตอย่างอบอุ่นณศูนย์กีฬาเฉลิมพระเกียรติมหาวิทยาลัยแม่โจ้ แม่โจ้ไม่ทอดทิ้งกันวิทยาลัยบริหารศาสตร์ร่วมกับคณะสัตวศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยแม่โจ้นำนักศึกษาลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมโดยมีคณาจารย์คอยกำกับดูแลอำนวยความสะดวกในการนำนักศึกษาเข้าพื้นที่นำอุปกรณ์และสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นจากการเปิดรับบริจาคไปส่งมอบแก่ผู้ประสบภัยในพื้นที่บ้านกกโท้งตำบลรอบเวียงและชุมชนบ้านน้ำลัดตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายรวมถึงระดมกำลังนักศึกษาช่วยทำความสะอาดบ้านเรือนของชุมชนซึ่งเป็นการช่วยบรรเทาทุกข์และเป็นกำลังใจให้กับชุมชนชาวเชียงรายสามารถผ่านพ้นวิกฤตในครั้งนี้ไปได้ องค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่และมหาวิทยาลัยแม่โจ้แพร่เฉลิมพระเกียรติจากโครงการเปิดโลกกิจกรรมให้กับนักศึกษาได้แสดงผลงานและประชาสัมพันธ์หลักสูตรกิจกรรมของชมรมนักศึกษาชมรมอิสระสโมสรนักศึกษาและองค์กรนักศึกษาต่างๆเพื่อได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมในระดับมหาวิทยาลัยส่งเสริมทักษะการค้นคว้าหาเส้นทางกิจกรรมเสริมทักษะนอกห้องเรียนอีกทั้งยังส่งเสริมทักษะการหารายได้ของนักศึกษาซึ่งภายในงานมีทั้งการออกร้านนิทรรศการตลาดนัดนักศึกษาการแสดงการประกวดต่างๆมากมายซึ่งมีนักศึกษาสนใจเข้าร่วมกิจกรรมอย่างคึกคัก มหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดพิธีลงนามสัญญาความร่วมมือในงานวิจัยและพัฒนาอินโนเวชันด้านเครื่องสำอางและอาหารเสริม ระหว่างบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชน บริษัทชั้นนำที่ดำเนินธุรกิจจำหน่ายปลีกผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางและบำรุงผิว กับบริษัท BTG Inno จำกัด และบริษัท STD Matic จำกัด ซึ่งเป็นผู้ประกอบการที่เป็นศิษย์เก่าแม่โจ้ ที่ผ่านการบ่มเพาะการทำธุรกิจนวัตกรรม จากอุทยานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเกษตรและอาหาร และศูนย์ความเป็นเลิศด้านนวัตกรรมทางการเกษตรสำหรับบัณฑิตผู้ประกอบการมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ซึ่งจากความร่วมมือในครั้งนี้ ผลิตภัณฑ์จากทั้งสองบริษัทจะวางจำหน่ายในร้าน Beauty Buffet ทุกสาขา ร้านค้าชั้นนำในเครือบริษัท Beauty Community จำกัดมหาชนทั่วประเทศ มหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยสำนักบริหารและพัฒนาวิชาการ จัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ไบโอไฮโดรเจน และกระบวนการทางชีวภาพ 2024 ครั้งที่ 19 ในฐานะที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้ เป็นศูนย์เครือข่ายงานวิจัยเทคโนโลยีไบโอไฮโดรเจนในภาคเหนือของเขตเศรษฐกิจไทย มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2565 จึงได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดงานในครั้งนี้ เพื่อเป็นเวทีเผยแพร่ผลงานวิจัยและนวัตกรรมที่เกี่ยวกับการบูรณาการ การเปลี่ยนแปลงเพื่อนำไปสู่การปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลก โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมกว่า 10 เขตเศรษฐกิจ ได้แก่ ไทย จีนไทเป เกาหลีใต้ มาเลเซีย สาธารณรัฐประชาชนจีน อินโดนีเซีย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ ชิลี เม็กซิโก และรัสเซีย จำนวนกว่า 100 คนสนใจเข้าร่วมงานในครั้งนี้ กองแผนงานมหาวิทยาลัยแม่โจ้จัดโครงการสัมมนาเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนการพัฒนาการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการมหาวิทยาลัยประจำปีงบประมาณ 2568 เพื่อกำหนดทิศทางและเป้าหมายของสภามหาวิทยาลัย ในการพัฒนามหาวิทยาลัยพร้อมทั้งทบทวนวิสัยทัศน์ เกณฑ์การวัดความสำเร็จของวิสัยทัศน์ และการทบทวนพันธกิจ ทบทวนประเด็นยุทธศาสตร์ เป้าประสงค์และตัวชี้วัด รวมถึงระดมความคิดเห็นในการกำหนดเรือธงศาสตร์ด้านการเกษตรหลัก ที่เป็นจุดเน้นในการพัฒนาของมหาวิทยาลัย โดยมีคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนงาน ผู้ที่เกี่ยวข้อง รวมถึงผู้แทนศิษย์เก่าเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก มหาวิทยาลัยแม่โจ้โดยฝ่ายสื่อสารองค์กร จัดงาน MJU Thank You Press Party 2024 ผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้ พบปะและขอบคุณสื่อมวลชนประจำปี 2567 เพื่อกระชับความสัมพันธ์ชาวแม่โจ้และพี่น้องสื่อมวลชน เป็นการแสดงความขอบคุณสื่อมวลชนทุกแขนง ที่ได้ให้การอนุเคราะห์มหาวิทยาลัย มีส่วนในการเผยแพร่ข่าวสารกิจกรรม งานวิจัยต่างๆของมหาวิทยาลัย ซึ่งล้วนเป็นผลประโยชน์แก่ภาคประชาสังคม ให้สามารถนำไปต่อยอดได้ โอกาสนี้มีคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยแม่โจ้ และคณะสื่อมวลชนทุกแขนงเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง บรรยากาศภายในงานเป็นไปอย่างอบอุ่นสนุกสนานและประทับใจ